วันนี้เราจะทำทาร์ตช็อกโกแลต
คัสตาร์ดดีมากเลยเนื้อแบบ เข้มข้น
โคโคลาเต้
ตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านเชฟหวานนะครับอยู่ในซีรีส์ Pete meet chef นะฮะวันนี้ก็จะมาเจอกับเชฟหวานลีลานุชเพื่อนผมเองเดี๋ยวจะมาให้เขาทำขนมอะไรให้กินซะหน่อยเดี๋ยวดูว่าเขาเตรียมอะไรไว้ครับนี่ก็บุกมาถึงบ้านเลยนะครัวอยู่ที่บ้านและนี่นะครับนี่ก็คือเชฟหวานครับผม ที่นี่ก็คือ
เชิญค่ะ
ครัวของเชฟหวานไม่มีหน้าร้านแต่ทำขนมที่นี่ขายมากี่ปีแล้ว
ประมาณ ปีที่
56 ปี
6 ปีประมาณ6 ปี
วันนี้จะทำอะไร
วันนี้ทำขนมและเครื่องดื่มที่ใช้ส่วนผสมที่มีสปอนเซอร์มีลูกค้าน่ารักให้เรามา
กระเด้กระเด้ งั้นก็เข้าไปทำเลยแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ของพร้อม
ของพร้อมแล้ว
วันนี้ มีเมนูอะไรบ้าง
วันนี้เราจะทำทาร์ตช็อกโกแลต สวยๆเหมือนเลย
เหมือนคนทำ ได้ ทาร์ตช็อกโกแลตนี่คือสูตรเนี้ยคนดูก็ทำตามได้
ทำตามได้ง่ายมากแล้วก็จะไม่มีการใส่น้ำตาลเพิ่มเพราะว่าเราจะใช้ความหวานจากตัวนมข้นหวานนะคะ
อ๋อโอเค
ส่วนผสมที่เราจะใช้เนี่ยมีอยู่แค่
พอด
ตัวนม2อย่างนี้ มีไข่แดง2ฟองแล้วก็มีช็อกโกแลตแนะนำเป็นช็อกโกแลตแบบ dark 60% ขึ้นไป
เพราะว่า
มันจะได้ไม่หวานมาก
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็น Teapot Extra ขนาด 385 กรัมเป็นกระป๋องใช้อยู่ที่ 170 โดยประมาณ ถุงนี้ก็จะเป็น Teapot ข้นหวานขนาดใหม่ 500 กรัมนะครับซึ่งวันนี้ก็คือนี่แหละครับนี่คือสปอนเซอร์หลักของเราในคลิปนี้
ซี
อ่า
นะครับ Teapot นะครับมีทั้งนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดซึ่งสามารถเอามาทำเป็น สูตรขนมหวานได้ด้วยแต่วันนี้มีทั้งขนมหวานแล้วก็เครื่องดื่มเนาะ
อันนี้เราตวงไว้
โอเค
อันนี้ตวงไว้
ผสมกันแล้ว
ตอนนี้เราจะมาละลายช็อกโกแลตก่อนโดยเราจะตั้งบนหม้อต้มน้ำใช้ไอ้น้ำละลายอย่าเอาไปละลายแบบไฟตรงๆนะไม่เด้อคือวิธีเนี้ยจะแบบ
<laughs> อันนี้ก็จะไม่เหมือนกัน
คุณเป็นเชฟจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ระหว่างนี้ขายหน่อยเชฟหวานเพื่อนผมนี่แหละเชฟหวานทำขนมขายติดตามได้ที่เพจ
ลีลานุช Official ขายเค้กนะคะ
ไปตามกันได้นะครับผม
ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งคือ WT เป็นแบรนด์สีเหลืองขายคาเนเล่โบท็อกแม่
โอเคจบจากที่ไหนมานะ
จบจากสวิตเซอร์แลนด์
โอเค
ขอคิด
สวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวไม่
อันนี้ไปเรียนมาจริงๆโอเคโอเค
ไฟ เรียนมาจริงคือดูเหมือนไม่มีสาระแต่จริงๆแล้วว่าเป็นคนมีการศึกษา
โอเคโอเค คือตัวช็อกโกแลตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบ dark milk หรือ white ถ้าเกิดจะมาทำให้มันเหลวอะเนาะก็จะมาอังบนน้ำเดือด
มัน
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาค่อยๆ กวนกวนกวนให้มันละลายไป
อย่าละลายเกิน50องศา
อืม
ช็อกโกแลตจะไหม้
โอเค
พอเราเริ่มเห็นว่ามันแบบดูแบบ
มันดูเมล
ลุกลามถ้ามันดูลุกลามเอาออกจาก ได้อย่างนี้
โอเคอันนี้ก็คือวิธีที่แบบว่าทางสูตรการทำขนมหวานเนาะที่จะมา melt ช็อกโกแลตเนี่ย
อย่าให้ช็อกโกแลตมันเลยป้าย
เลยป้ายคืออะไร
คือมันไหม้ไง
เขาเรียกว่าเลยป้ายเหรอ
เลยป้าย
เหมือนรถเมล์เนี่ยนะ
อะไรวะ
เหมือนแบบเวลาเราอบอะไรแล้วมันเกินเวลาอันนี้ก็คือพอเราดูแล้วมันยัง
มันจะเริ่ม melt อ่ะ
ไม่ค่อยละลายเท่าไหร่เราก็เอากลับไปตั้ง
แล้วก็ไปอังได้อีกหน่อย
บนนี้ได้แต่ว่า คอยดูนิดนึง
จริงๆช็อกโกแลตตัวนี้ไม่ต้องใช้ความร้อนก็ได้นะพี่เพราะว่าแค่พี่ทำมันก็ละลายแล้ว
ทำไมอ่ะ อ้าว
ก็มันเห็นพี่มันก็ละลายแล้วไง
โอ
อ๋อเป็นคนฮอต้ฮอตอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
คือเอาแค่ว่าเนี่ยไม่ต้องตั้งจนมันละลายครบ บนหม้อนะเอาแค่เนี่ย
เพราะเดี๋ยวมันจะเลยป้าย
เดี๋ยวมันจะเลยไปเอาความร้อนที่มันยังอยู่ในหม้อในตัวช็อกโกแลตที่มันละลายแล้วเนี่ยใช้ในการละลายไว้แล้วก็ไปซักผ้าอย่างนี้ก็ได้
เอออย่าไปนับเวลาไปทิ้ง take time อะไรอย่างนี้อ่ะ
เอาปิดก่อนเรามาแยกไข่ขาวไข่แดงกันก่อน
มีเทคนิคอะไรไหม
ง่ายที่สุดคือเอาไข่กระเทาะกันเอง
เอาไข่สองข้างตีกันเอง
อย่าสองฟองดีกว่า
แต่ถ้ามันไม่มีจริง ขอบ
แล้วก็กรองเอาที่ครึ่งฝา
พุ่งขอบถ้วย
ครึ่งไข่ก็จะได้การแยกไข่แดงไข่ขาวแบบนี้แล้วนะครับตีไข่แดงเสร็จแล้วก็เอาตั้งเตาแล้วก็เอานมข้นจืดกับนมข้นหวานที่ผสมกันแล้วอ่ะ
ที่ ใช่มาตั้งเตาให้มันร้อนพอ
สองอันนี้ผสมกันแล้วมันจะได้เรื่องของความมีความหวาน
ความหวานโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม เวลาใส่ของร้อนๆลงไปในไข่แดงค่อยๆใส่แล้วก็ คนไปด้วยอย่างนี้
เพราะถ้าเกิดเอาความร้อนลงไปในไข่แดงแล้วดันทำไข่แดงสุกคือทำใหม่
ทำไมจ้าอย่างนี้แหละที่เรียกว่าเลยป้าย ส่วนที่เราผสมครึ่งหนึ่งเมื่อกี้เราจะเทกลับลงไปในหม้อ
ทำไมถึงออกมาคนข้างนอกก่อนครับ
ไม่งั้นไข่แดงมันจะอุณหภูมิสูงเกินไปแล้วมันจะสุกตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นมาใช้ไม้พายแทนแล้วเพราะว่ามันจะสามารถกวาดก้นหม้อได้แบบดีกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวแส้เมื่อกี้
อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
จังหวะนี้คืออย่าหยุดคน เพราะถ้าเราไม่คนปุ๊บ มันจะเริ่มสุกที่ก้น แล้วก็จะกลายเป็นแบบไข่ตุ๋นอะ
เซ็ตตัวขึ้นมา
อืม
คราวนี้เราจะต้องมากรองเพื่อความเนียน คือการกรองเนี่ยจะช่วยให้สมมติว่ามันมีไข่ที่สุก มันก็จะ ไม่ลงไปด้วย เห็นปะ
อืม
ก็เป็นการ save ของเราได้ประมาณหนึ่ง
อยากชิมตรงนี้ได้ไหมนิดนึง
ยังไม่เสร็จก็จะชิม ฉันนึกว่าน่าจะไปเอาช้อนแบบเล็กๆมาเอาช้อนซุปมาจ้า
กินเป็นซุปเลยหอม อย่างที่หวานบอกก็คือใช้ความหวานของนมข้นหวานไปเลยเนาะซึ่งมันก็หวานกับพอตัวอยู่แล้ว แต่พอมีนมข้นจืดเข้าไปด้วย แล้วก็มีไข่เข้าไปมันก็เพิ่มความ
ความมัน
มันนัวอร่อย
ตอนนี้แล้วคือเราก็จะเทส่วนคัสตาร์ดเนี่ยลงไปในช็อกโกแลตแล้ว ค่อยๆแบบผสมกันนะ
อ๋อจังหวะนี้ก็สำคัญนะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ สมมุติว่า เรามีเค้กที่อบมาแล้วเราเอานี้ราดกินเลยก็ได้
นี่ก็จะกินอย่างเดียวเลยยังไม่เสร็จเลยแต่ว่าตามหลักเนี่ยมันไม่ได้ผ่านความร้อนสูงแล้วมันมีส่วนผสมของไข่ มันสามารถกินได้เลยจริงๆเหรอครับเชฟ
ต้องกินในอุณหภูมิที่เย็นหรือไม่ก็ร้อนไปเลยเพราะว่าอุณหภูมิระหว่างตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่า critical control point มันจะเป็นอุณหภูมิที่แบคทีเรียเติบโต
กินไว้เมื่อกี้เติบโตไหม
ที่กินไว้เมื่อกี้ไม่เติบโตเพราะว่าร้อนเกิน
อ๋อ อ๋อ
อืม
เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปเท ใส่ทาร์ต
ทาร์ตเนี่ยมันมีทั้งแบบอบขึ้นมาเองก็มีกับแบบที่สำเร็จรูปมาแล้วก็มีเพื่อการใช้งานที่ง่ายเราก็ไปหาซื้อได้เหมือนกันครับ
ทำไว้แล้ว แต่แบบ คือเราก็ไม่ได้มีแรงงานเนาะคือดิฉันน่ะเคยอยู่โรงแรมแล้วก็กดทาร์ต300อันไงแม่ <laughs> ใช้เวลาของชีวิตในการกดทาร์ตเล็ก300อัน
แต่ถ้าเราไปซื้อที่สำเร็จรูปมาแล้วอ่ะมันก็ทุ่นเวลาเราได้เยอะถ้าเราต้องมาอบแป้งพายกดพิมพ์เองเนี่ยเสียเวลาอีกเยอะมาก
ทุนเวลารุนแรง
แต่ว่าระดับเชฟสวิตเซอร์แลนด์นี่คือ
ขี้เกียจ
<laughs> แล้วไข่ขาวถ้วยนั้นจึงไม่ได้ใช้เอาไว้ทำอย่างอื่น
อันนี้ไข่ขาวเอาไปทำอะไรได้บ้างทำโจ๊กไข่ขาวคนที่
เก็บไว้
อืม
กินแบบกินคลีนกิน
ซุปไข่ขาวอะไรอย่างนี้
สุขภาพเนี้ยทำได้ คือทั้งหมดทั้งสูตรเนี้ยจะทำทาร์ตเล็ก ได้ประมาณ12อัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาเข้าเตาได้เลยนะคะ
อ่ะ
เชฟสวิต
อุณหภูมิอย่าเกิน160อันนี้ตั้ง ไว้เป็นไฟบน170ไฟล่าง160
เราต้อง warm นานเท่าไหร่พี่
จริงๆแล้วแต่เตาของแต่ละคนนะตัวเนี้ยใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณ15นาทีถึง20นาที แต่จริงๆแล้ว warm เตาระหว่างทำได้เลย เสร็จเวลาไป 10 นาทีก่อน แล้วเดี๋ยวเรามากลับถาดเตาอบเนี่ยอุณหภูมิทั้งเตาเนี่ยมันไม่มีทางเท่ากันในทุกๆจุด เพราะฉะนั้นพออบเวลาไปได้ประมาณหนึ่งเราต้องกลับถาด เพื่อให้ข้างบนข้างล่างข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย ได้อุณหภูมิเท่ากัน
ขำทำไม
คืออยู่ดีๆอีพีก็ทำอย่างเงี้ย
นั่งรอไง
อยู่ดีคือเมื่อกี้จังหวะอยู่ดีๆก็อย่างนี้อย่างเงี้ย
รอกิน ไม่ยืนนานไงแบบเมื่อยก็เลยแบบนิดนึง นี่คืออันที่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันเล็กน้อย
อ๋อยังกินไม่ได้
จริงๆก็กินเลยก็ได้
แต่ว่าเราจะแต่งให้สวยขึ้นให้
แต่ว่าไม่ให้กิน
ก็คือเราเพิ่มมูลค่าหน้าตามันได้อีกด้วยการตกแต่งแต่งยังไง อุ้ยโดนนิ้ว
อะไร
นี่มาเล่นตลกหรือมาทำขนมนะ คือด้วยความที่มันเป็นครีมช็อกโกแลตมันจะค่อนข้างเข้มข้น เราก็เอาวิปครีมเบาๆเนี่ยมาเป็นตัวแบบตัดรส
อ๋อ
ได้นิดนึง
อันนี้ก็เป็นแบบ
ก็บีบแบบตะมุตะมีเอาตามจินตนาการ
ที่ไม่ค่อยจะมี
ที่ไม่ค่อยจะมี
โอเคครับ ก็นี่ก็เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะ เป็นทาร์ตช็อกโกแลตที่แต่งหน้าด้วยวิปครีมและเฟเรโร่ทำกันเองได้ง่ายๆที่บ้านไปลองทำตามกันดู
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายแล้วเหรอ ตกแต่งได้สวยงาม
ตกแต่งแล้วแต่จินตนาการ มีเยอะมีน้อยใส่ๆไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแบบนี้เรียกเยอะหรือน้อยครับ
ฮะอย่างนี้เรียกเยอะ
ไม่ได้หมายถึงจินตนาการนะ
มาถึงเชฟ
ก่อนจะผสมนมเราจะทำเมนูอะไรนะ
เราจะทำเมนูโคโค่ลาเต้
โดยส่วนผสมหลักของเราก็คือ นี่และ ขายของนิดนึงฮะเป็นคู่เป๊ะอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจใช้ Teapot Extra แบบกระป๋องขนาด 385 กรัม และ
และ
ทีพอตข้นหวานนะครับแบบถุงเนี่ยขนาด 500 กรัมนะ อันนี้เป็นแบบใหม่ ซึ่งปกติแล้ว
ทำไม
อันนี้และอันนี้นะครับ เวลาผสมคู่กันโดยใช้หมดทั้งกระป๋องและทั้งถุงเนี่ยคู่กันไปเลยเนี่ยจะเป็นเบสที่เขาคิดมาแล้วว่ารสชาติมันลงตัวในการที่จะไปทำเครื่องดื่มต่างๆได้
โดยเราจะใช้นมข้นหวาน 20% แล้วก็นมข้นจืด 80% เพื่อให้มันไม่หวานมาก
โอเค
400 กรัม
ใช้ Teapot Extra นมข้นจืด 400 กรัม
แล้วก็ใช้นมข้นหวาน 100 กรัม แล้วก็คนให้เข้ากันไว้ได้เลย แล้วจะมาผสมส่วนที่เป็นโกโก้กันผสมโกโก้กับน้ำร้อน ค่อยๆใส่ เพื่อให้ผงโกโก้มันละลายนะ
เราจะค่อยๆตีไปเรื่อยๆระหว่างที่หวานกำลังคนโกโก้เนี่ยนะครับมีข่าวดีมาบอกครับเป็นกิจกรรมแคมเปญของ Teapot ก็คือกิจกรรม Teapot อร่อยลุ้นมันรางวัลถูกใจปี 2 โชค 2 ชั้นลุ้นรางวัล 2 ต่อครับผมครั้งนี้เนี่ยนะเขาแจกเยอะกว่าปีที่แล้วเพราะว่าเขาแจกสร้อยคอทองคำ20 รางวัลรถจักรยานยนต์ 2 รางวัลทุกสัปดาห์ต่อเนื่องมาเป็นเวลา 16 สัปดาห์นะครับและสัปดาห์สุดท้ายจะแจกรางวัลใหญ่คือรถกระบะ 1 รางวัลรวมมูลค่ากว่า 5.9 ล้านบาทนะครับรีบกันหน่อยเพราะว่าแคมเปญนี้เนี่ยลุ้นได้ถึง 15 พฤษภาคม 2656 2000
600ประมาณ100 ปีข้างหน้าอย่างนี้เหรอ
แจกกันนานมากขออีกทีรีบส่งกันหน่อยนะครับเพราะว่าหมดเขต 15 พฤษภาคม 2565 นี้แล้วนะครับร่วมสนุกง่ายๆส่งรหัสใต้ฝาใต้ฉลากหรือใต้ถุงของผลิตภัณฑ์
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ลุ้นให้ทุกคนได้รางวัล
อ่ะลุ้นให้มึงพูดก่อนเลยแหละ
วิธีร่วมสนุกง่ายๆคือส่งรหัสใต้ฝาใต้ฉลากหรือว่าใต้ถุงของผลิตภัณฑ์ทีพอตที่มีโลโก้อร่อยลุ้นมันรางวัลถูกใจปี 2 ครับอันนี้ประมาณนี้โลโก้ประมาณนี้นะครับส่งไปที่ Line @teapot Happy Reward นะครับหรือส่งไปที่เว็บไซต์ www.teapotpromotion.com ถึง 15 พฤษภาคม 2565 นี้เท่านั้นครับคนเสร็จหรือยัง
จบยัง นมที่เราผสมเตรียมไว้ นะจ๊ะเมื่อกี้เราก็จะเทนมเทโกโก้ ลงไปเลยอย่างนี้ แก้วใหญ่มากแม่ ฮึบ
โอ้ยน่ากิน
โกโก้ลาเต้
อ่ะได้เวลาเอามาเสิร์ฟ
ตกแต่งไหมตกแต่งตกแต่งอีกไหม
ตกแต่งตกแต่งตกแต่ง ถึงคราวกินแล้ว
เวลาที่เราคอย
เวลาที่รอคอย เอากินให้โดนส่วนข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่มีซุปนะ
ซื้อเข้าไปแล้ว
ทำไมต้อง
ดูได้ดูได้คัสตาร์ดดีมากเลยเนื้อแบบ เข้มข้น ดีแล้วที่ไม่เติมน้ำตาลอะไรอย่างอื่นเข้าไปมันกำลังดีนะครับส่วนตัวล้วนๆชอบ
เพราะอะไรเชฟวิสวิล
ไม่เราอร่อยเพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
ทีพอตครับผม
ขายของแม่
นมข้นหวานนมข้นจืดแต่ก็จริงๆส่วนผสมของเขาอ่ะใส่เข้าไปอ่ะรสชาติก็ลงตัว
เออ ไม่คนให้มันเข้ากัน
ไม่อยากให้มันดูดโดนข้างล่างขึ้นมาก่อน
โอ้ ยังไงยังไง
เข้มข้นสะใจมากเลยนะ
เออ
นี่ใครชอบกินพวกโกโก้เย็นเนี่ยมาใช้สูตรนี้ลองดูคือเป็นสูตรที่เขาบอกว่าคู่เป๊ะ อร่อยหอมมันเข้มข้นถึงใจอันเนี้ยก็ไปซื้อทำตามกินก็ได้ขายก็ดี
ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักหน่อยสิครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะที่จ้างเราทำงานในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณที่สปอนเซอร์เราครับโอกาสหน้าก็ พร้อมลุยด้วยกันอีกครับ
ว่างว่างว่างได้ สูตรที่คิดให้ทีพอตคนเดียวเลยนะพูดเลย
ทำได้หลายเมนูมากกว่านี้ด้วย
ใช่
ก็รอติดตามพวกเรากันต่อได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันไว้ก่อนนะครับช่องกินกับพีทแล้วก็ไปติดตามของหวานได้ด้วยที่
เพจลีลานุช
ลีลานุชนะครับและ WT นะครับ นอกจากนี้นะครับสุดท้ายก็อย่าลืมแคมเปญดีๆของลูกค้านะครับก็คือแคมเปญของ Teapot ที่จะหมดเขต 15 พฤษภาคม 2565 นี้แล้วนะครับผมไปลุ้นรางวัลใหญ่กันได้เลยครับ
2565ไม่ใช่2600แบบเมื่อกี้
ถูกต้อง โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย